ลิ้นแลบลิ้นนะรอบก่อนฟันหลอรอบนี้ให้แลบลิ้น
สีสันสดใสมากเลย
สีสันสวยงามมากๆเลยดำดำแทบโอ้โหสีสวยน่ากินมาก
นี่
อ่ะลองชิมสิ นี่ <laughs> ดูสิ เป็นอมยิ้มที่แบบว่าคนเห็นแล้วจะต้องขำนะ
แต่รสชาติดีอ่ะ
รสชาติดีใช่ไหมเป็นรสชาติผลไม้รวมไหมหรือว่าเป็นอะไร
ก็ดี ก็ออกหน่อยๆ แต่โอเคอร่อย
โอเคอ่ะมาดูลูกตากันเลยนะอันต่อมานี่ซึ่งอันนี้ล้างแอลกอฮอล์มาแล้วนะ
มีทั้งฟันมีทั้งลูกตาเลย
อันนี้มันไม่ได้อยู่ในถุงพลาสติกนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเช็ดทำความสะอาดก่อนที่จะกัดอ่ะเรามากัดกันแม่ตานะอันนี้เป็นลูกตาที่เป็นลูกตาแล้ว โอ้โห แม่เริ่มเป็นแล้วนะเริ่มรู้ว่าต้องกินยังไงนะ
นี
อุ้ยตาแดงแล้วอันนี้
่
<laughs> ฝุ่นเข้าตาฝุ่นเข้าตา
กำลังโกรธกำลังโกรธกำลังโกรธ
อ่ะลองชิมอันนี้มีไส้นะ
เอาทั้งหมดเลยป่ะเนี่ยนี่อันนี้นะ
ลองกัดครึ่งนึงมีไส้นะอันนี้ เจอไส้ไหม <laughs> เปรี้ยวไหม ไส้เปรี้ยวป่ะอันเนี้ยอันเนี้ยลูกตามันจะมีไส้เปรี้ยวๆนะอ่ะแม่ลองบีบไส้หน่อยว้าวไส้เยิ้มๆออกมาเลยนะสำหรับคนที่ชอบรสเปรี้ยวนะเด็กๆชอบกันมากเลยแม่ เป็นรูซัมเมอร์ไอศครีมโคนมัชเมลโล่นะ ซึ่งอันนี้นะก็ราคา 12 บาทนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน เนื่องจากตอนนี้ฝนตกแล้วนะเพื่อนๆ พี่ก็เลยต้องย้าย location มาก่อนนะ แล้วคือฝนตกหนักอีกแล้วอ่ะ นี่นะเพื่อนๆ ฝนกำลังตกเลย คือช่วงนี้ก็ต้องทำใจนะ เดือนพฤษภาคมเนี่ยมันก็แบบเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะเพื่อนๆ จะมีเสียงฝนแทรกนะ แล้วก็อาจจะมีเสียงคางคกเสียงอึ่งอ่างเข้ามาในคลิปด้วยนะเพื่อนๆ โอเค กลับมาที่อย่างแรกที่พี่จะรีวิวนะเพื่อนๆ กินตามอีโมจิได้ด้วยนะ ให้ดูก่อน อุ้ย น่ากินมากเพื่อนๆ อันนี้ราคา 12 บาท ซื้อมาจากในเซเว่นนะ มีทั้งหมด 4 ชิ้น ยอดรวมทั้งหมดที่ซื้อมานะนี่ 4 ชิ้นนี้ 101 บาทนะเพื่อนๆ นี่เป็นไง อย่างน่ากิน อ้าว มันไม่กรุบนะ ความนุ่มของมัชเมลโล่คือดี มีไส้ด้วย ไส้แยมกลิ่นสตรอเบอรี่นะเพื่อนๆ มีไส้ให้นิดนึง มัชเมลโล่นุ่มดีนะเพื่อนๆ แต่ว่าตรงโคนพี่ก็อยากจะให้มันกรอบกว่านี้นะ เฮ้ยแม่เอาขนมออกมาจากโดเรมอน โอ้โห ขนมเต็มเลยแม่ อันนี้เนี่ยเราไปซื้อมาที่ห้างเซ็นทรัลจันทบุรีนะแม่
ใช่
<laughs> เราไปเที่ยวเซ็นทรัลมาเราก็ได้ของมารีวิวเต็มเลยไข่ดาวจิ๋ว
คืออะไรอ่ะ
<laughs> หรือเปล่า
อ้าวฉัน
น่าจะเป็นไข่ดาวจิ๋วนะแม่
นึกก็เป็นสิว
เป็นสิวเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
เออ แล้วก็เป็นสิว
ไข่ดาวจิ๋วเฮ้ย มีนี่แลบลิ้นด้วยนะ 80 บาทนะอันนี้เนี่ย
ไหนไหนอ๋อ
80 บาทเลยนะ แต่เรากินไข่ดาวจิ๋วกันก่อนไง เป็นลูกอมหรือเยลลี่เนี่ย
นะฮะ ไอ้
เฮ้ย มาแล้ว
มันกึ่งกึ่งอ่ะ
เล็กมาก อ่ะ เดี๋ยวแม่ลอง
มันกึ่งกึ่งอ่ะมันนิ่มก็ไม่นิ่ม
ดูดิ เล็กมากเลยนะ จะเป็นลูกอมหรือว่าจะเป็นเยลลี่ เป็นอะไร
เป็นคล้ายๆเหมือนพวกนมอัดเม็ดนิ่มๆนุ่ม
นมอัดเม็ดเหรอ นุ่มๆเนาะช็อกโกแลต funny egg นะเป็นขนมหวานรสช็อกโกแลตรูปไข่นะดู ได้ไข่มาทั้งหมด4อันนะนี่35 บาทนะเพื่อนๆน่ากินจริงอันเนี้ยมันมี texture ของความเป็นไข่ด้วยอ่ะได้ไข่มาสี่สีเลยโอ้โหดูความไข่ไข่ไดโนเสาร์แล้วแหละแบบเนี้ยหรือว่าไข่จระเข้ดูดิดู texture ดิโอ้โหแล้วดูนี่เป็นไงไข่ขาวไข่แดงนะชอบเปลือกไข่มากเลยดูดิโอ้โหเป็นแบบ texture คล้ายๆเหมือนไข่ไดโนเสาร์อะแต่ดูจากรูปมันเหมือนไก่ใช่ไหมแต่มันมีตรงเนี้ยหรือว่าจริงๆมันคือไดโนเสาร์วะอ่ะเดี๋ยวพี่จะกินสีเขียวก่อนเลยนะ เหมือนช็อกโกแลตนมอ่ะ นี่สีชมพู พี่จะกินแค่2ชิ้นนะอีก2ชิ้นเดี๋ยวเอาไปให้แม่ลองกินดูแดมแดมแดมแม่มีขนมมาให้ลอง <laughs> ลองดูให้เลือกสีหนึ่งเอาสีไหนมันคือไข่นั่นอะ
นมอะไร อร่อยไหม
แม่อยากกินสีไหน
ไข่ ไข่อะไรมันเป็นลายอ่ะ
แม่กินสีส้มนะ
โอ้ไข่ขึ้น
ดูสิอะลองกิน
แข็งไหมเนี่ย
ไม่แข็ง
คนละสีขาวมันไข่แดง
มันเหมือนแบบไข่ไดโนเสาร์ปะเจอเหมือนไข่ไดโนเสาร์
ใช่มองทีแรกนึกว่าแบบสตรอเบอรี่
เอ้ย ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะนี่วาเอเอเอวาเอเอเอ นี่คือไมโครโฟนเพื่อน เพื่อนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะมาดูไมโครโฟนกันวาเอเอเอวาเอเอเอจุ๊กเปิดตูดไมค์นะแล้วก็เท อันนี้ยังกินได้ ดีไม่มีทรายติดเข้ามานะ มันแบบลูกอมกลิ่นมะนาวนะเพื่อนๆเหมือนรถที่ขายอะไรสักอย่างหนึ่งไอเสียงแบบเนี้ยขายอะไรสักอย่างหนึ่งที่เห็นว่ามันขาดเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเปียกน้ำนะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นขนมด้านในนะว้าวเม็ดแบบเล็กจิ๋วมากๆเฮ้ยอร่อย เปรี้ยวใครชอบเปรี้ยวๆนะอันนี้ฟิน